สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานละร้อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนใดๆการลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆ อันนี้เราก็อยู่กับ ข่าวคริปโต 2023 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 121 อันนั้นก็จะเป็นข่าวเย็นนี้กับ Binance นะ ก็ไม่ได้ อัดคลิป 2 วันนะ ติดธุระนะ อันนี้ก็เราก็มาดู ตลาดนะ วันนี้ก็ BTC ก็กลับมายืน 24,000 ได้อีกครั้งนะ BTC เขาค่อนข้างขึ้นแรงนะกลับมาขึ้นแรงอีกครั้งหลังจากร่วงไป 19,700 600 นะ ก็ช่วงเวลานั้นก็เห็นมีCEO Binance นะ ก็กลับมาพูดว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ราคา Bitcoin ต่ำนะ ก็ค่อนข้างสวนทางกับเศรษฐกิจนะ ราคา Bitcoin กับราคาทองเนี่ยขึ้นพร้อมกันเลยนะ ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับการล้มละลายของธนาคารนะทำให้แบบ กระทบกับค่าเงินมาก แต่กลับเป็นผลดีกับ Bitcoin นะความเชื่อมั่นของ Bitcoin เนี่ยสูงมาก เขาบอกความเชื่อมั่นของ Ethereum กับ Bitcoin สูงกว่าเงิน fiat นะความเชื่อมั่นของ Bitcoin สูงกว่าเงิน fiat นะนั่นเองนะครับ ก็นะต้องดูกันต่อไปขึ้นจริงขึ้นหลอกนะ แต่ว่า หลักๆก็ Bitcoin ก็มายืนที่แถวๆ 24,000 กว่าๆนะ แต่ตัวอื่นก็ยังไม่ฟื้นฮะต้องรอดูกันต่อไปจะไปต่อหรือจะร่วงนะอ่ะมาดู 10 อันดับนะ อันดับ 1 ก็ Bitcoin อยู่ที่ 24,390 นะบวกเมื่อคืนบวก 10-12% เลยนะ Ethereum เนี่ย 1,676 โอ้โห ขึ้นเร็วมากมาอยู่ฐานเดิมนะ Ethereum นะ พอๆกับ Bitcoin บวก 4.77 Litecoin เนี่ยก็ยังไม่กลับมาฐานเดิมฐานเดิมอยู่ประมาณ 109 นะ ที่ขึ้นสูงสุดนะปีนี้ อันนี้อยู่ประมาณ 80 ก็ลงไปถึง 67 68 นะนี่ก็กลับขึ้นมานะนี่ก็ XRP ก็อยู่ที่ 0.37 นะ ก็บวก 0.6 WBTC เนี่ยก็มายืนที่ 20,500 นะ ก็ไม่ได้เจอนานแล้วตัวนี้นะ Matic ก็ร่วงถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ร่วงแรงนะร่วงประมาณ 50% ได้นะ ค่อยๆไต่มานะ โซโลเนียมก็กลับมายืนแถว 20 นะ อยู่ที่ 3 2 20.29 นะ บวก 2.8 ก็หลังจากที่ร่วงไปแถว18 หรือเปล่า 18 17เนี่ย 17 เท่ากับ Ethereum Classic เลยนะ ราคาที่ร่วงไปนะ BNB มายืนเหนือ 300 นะ อันนี้ก็อยู่อันดับ 8 นะ 306 นะ บวก 1.1% แล้ว Filecoin ก็กลับไปตอนนั้นร่วงไป 4.7 นะ หลังจากที่ทำสุราคาสูงสุดได้ 9.5 9.5 นะ ในปีนี้นะ อันนี้ก็กลับมาอยู่ที่ 6.33 นะ บวก 4.4% อ๋อ <laughs> พูดผิดนะ APT นะมายืนที่ 12.38 นะ ตรงนี้นะ ก็ตัวนี้ก็ร้อนแรงนะ LOOM นะวอลุ่มไม่ธรรมดาตัวนี้นะ Top Future นะก็เป็น LQTY นะCFT นะตัวนี้ก็บวกลบบวกลบรายวันเลยนะ แล้วก็ USD นะตัวนี้ก็ไม่คุ้นนะไม่คุ้นเลยนะตัวนี้นะ USDDT นะไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกัน Top Coin Future ก็เป็น ROS FTM นะแล้วก็ BTC BTC นะก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขายของคอสักเล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance ใครยังไม่มีสมัครนะสมัครเพียง1 นาที นะยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน 30 นาที ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูง แต่ก็มีความเสี่ยงนะครับ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 3 รับของโลกนะ Binance อันดับ 1 เปิดมา 5 ปีวิ OKX เว็บเทรดอันดับ 3 ของโลกนะครับ เปิดมาเกือบ 8 ปีนะ รับผลตอบแทน 1-440% นะ ต่อปีนะครับ จากการ earn นะ คือยิ่งกู้มากก็ได้รับผลตอบแทนมากนะ ที่เราไป earn นะ เทรดขั้นต่ำ 0.1 ที่สำคัญใช้อีเมลอย่างเดียวการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนนะ สามารถถอนได้วันละ 200,000 US เลย KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดหนึ่งที่ปล่อยกู้สูงมากนะ แต่ช่วงนี้ก็ปรับลงแล้วนะ จากปกติเหรียญ WAT เนี่ย ถ้าเป็น Binance จะปล่อยกู้ 3 เท่า KU KuCoin ปล่อย 10 เท่านะ แล้ว future Binance ปรับ 20 ตัวนี้ก็จะปรับเป็น 75 นะ แต่ตอนนี้ก็เหลือแถวๆ 20 หลังจากที่ BTC ร่วงแรงนะGate.io ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดต้นน้ำนะ ที่มี pool ฟาร์มเงินมากที่สุดในโลกเปิดมานานเกือบ 10 ปีนะ เป็นอีกหนึ่งเว็บที่มีเหรียญต้นน้ำมากที่สุดนะ KUB Coin ก็มาฟาร์มได้นะ ใช้อีเมลอย่างเดียวในการสมัคร LBank ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดนะที่มีเหรียญต้นน้ำค่อนข้าง เยอะนะ เป็นตัวเล็กๆส่วนใหญ่อาจจะวิ่งได้ 10x 100x อาจจะขาดทุนเหรียญเกลือเหรียญขยะก็เยอะนะ แต่ก็ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดนะ แต่ LBank ที่สำคัญก็จะมี เขาเรียกอะไรล่ะ LBank เนี่ยก็ ถอนขั้นต่ำ 80 US ถึง 150 US แต่ว่าถ้าเป็น Exchange อื่นๆ ก็จะถอนขั้นต่ำประมาณ 10 US เท่านั้น ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ ช่องงานออนไลน์ออตอยV1ครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย